สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกท่านครับ วันนี้ผมดีเจนะโมนะโมเฮงดังปังดีมีชัยนำสินค้าตัวใหม่มาแนะนำให้กับคุณได้รู้จักกันครับผลิตภัณฑ์ที่ชื่อว่า J7 J7 เป็นผลิตภัณฑ์ที่เป็นเซลล์เมทริก ทานเข้าไปแล้วจะดีต่อสุขภาพร่างกายโดยเฉพาะข้อเข่าข้อกระดูก มีปัญหาของความเสื่อมของความทรุด ของความผุของกระดูกที่มันเสื่อมจากวัยจากเวลาที่เพิ่มมากขึ้นมันเสื่อมจากการบริโภคอาหารที่ไม่มีประโยชน์มันเสื่อมจากการใช้งานมาหนักๆถ้าพี่น้องคุณผู้ฟังที่กำลังสดับรับฟังรับดูรับชมผมอยู่ในช่วงเวลานี้ เปิดใจลองพิจารณาสินค้าตัวนี้ดูครับตอบโจทย์ตอบปัญหาเกี่ยวกับข้อเข่าข้อกระดูกไม่ว่าจะเป็นขออนุญาตนะครับข้อเท้า ข้อเข่า ข้อสะโพกกระดูกหลัง ข้อหัวไหล่ ข้อคอข้อศอกหรือแม้แต่ข้อมือ ข้อทุกข้อที่เป็นส่วนประกอบโครงสร้างร่างกายของมนุษย์เรา มีผล กับการดำเนินชีวิตหลายๆคนครับมีปัญหาหมอนรองกระดูกเคลื่อนเบียดทับเส้นประสาทหรือเบียดชิดเส้นประสาททำให้การดำเนินชีวิตติดขัด ถ้าวันนี้พี่น้อง ทุกทนทรมานอยู่กับโรคที่รุมเร้าไม่ว่าจะเป็น จับโปงเข่าแห้งจับโปงเข่าน้ำ tennis elbow นะครับโรคข้อต่างๆที่มีภาวะปัญหาของการดำรงชีวิตที่ติดขัด จะไปเหนือมาใต้ก็ลำบากจะลุกจะเดินจะเหินจะนั่งก็ลำบากหลายๆคนเข้าห้องน้ำลำบากทุกวันนี้ลองเปิดใจใช้ผลิตภัณฑ์ J7 1 กล่องมี 30 แคปซูลเป็นชนิดอัดเม็ดแคปซูล 1 แคปซูล 630 มิลลิกรัมใหญ่และอัดแน่นด้วยคุณภาพรับประกันการันตีคุณภาพโรงงานผลิตเป็นโรงงานผลิต สินค้าเกี่ยวกับยาของโรงพยาบาลต่างๆนะครับแล้วส่วนประกอบที่สำคัญเลยหลักๆเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นแคลเซียมแมกนีเซียมที่มีเซลล์แมทริกตัวนี้กินเข้าไปแล้วจะเฉพาะเจาะจงภาวะของโรคนั้นๆได้ทันท่วงทีเห็นผลทันใจ1กล่องราคา 1,250 บาทเท่านั้นเอง กับสุขภาพของเราเองนะครับแลกด้วย สินค้าตัวนี้ 1,250 บาทผมว่าคุ้ม จริงๆแล้วเห็นผลชัดเจนถ้าเห็นผลไม่กินแล้วไม่ประทับใจไม่เห็นผลยังไง ทักนะโมมาครับผมยินดีคืนเงินให้กับ ทุกท่าน การันตีจากดีเจนะโมทำสินค้าที่ดีมีคุณภาพมายาวนานกว่า 10 ปี 10 กว่าปี เป็นเครื่องการันตีและตอบสนองตอบโจทย์กับคุณผู้ฟังคุณผู้ชมว่าของนะโมจริงแท้แน่นอน มั่นใจการันตีซื้อหาสินค้าที่ดีมีคุณภาพ นึกถึงดีเจนะโม เรื่องสมุนไพรไว้ใจนะโมกันครับ J7 ซื้อหาได้แล้ววันนี้ สนใจสั่งซื้อโทรหากันด่วนครับ 0859894146 ครับ